สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันจ้า หามาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าวันเสาร์วันที่ สิบเจ็ด เดือนแปดจ้าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของมื้อวานวันที่สิบหกจ้า สำหรับนอยมัดรวมเมื่อวานเด่นไปที่ ศูนย์สี่ วิ่งรูดจ้า สำ สำหรับผลจ้า น้อยรอบแรกเฉพาะกิจบนออก สามเก้าเจ็ด สำหรับสองตุลาเฉพาะกิจหกหกจ้าพลาดไปรอบเฉพาะกิจ สำหรับรอบพิเศษจะสี่อ่าเก้าสี่ห้าโอ้โหสี่ห้าเมื่อนี่จับขามจ้าพี่น้องจ้าอือ วันที่สิบ วันที่สิบห้าไอ้จอยจับหายสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดบอมาเมื่อนี่ จับได้เลขกระจายมาซะสี่หาเลยสี่หาจับคู่พลาดไปจากเขาเด่นหาวิ่งลูดหาจะสำหรับพิเศษบนสำหรับสองตัวหลังพิเศษสี่หกอ่าสี่หกกับโบมี่ข้ามไปอีกจ้าอือหือ อันนี้ก็สี่เก้ากับหัวซะเนาะเน้นๆเลยเด่นสี่วิ่งลูดสี่มาจากสำหรับพิเศษ ถ้าน้ำสีไปวิ่งไปลูดเด้งบนล่างเนาะจ้าจับคู่พลาดไปทางบนทางล่างเลยเนาะเมื่อนี้จับ เลขกระจายบริจับเลขเลี่ยงให้เนาะจะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดมาเต็มเลยอืม ยอมห้าน้อยคักส่วงเนี่ย สำหรับรอบปกติจะสามสองเจ็ด อ่าผ่านไปสองตัวล่างรอบปกติกับศูนย์เจ็ดจะมีศูนย์แปดมาศูนย์เจ็ด เอาคักคักเข่าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จะสำหรับปกติสองตัวล่างจ้ะ สำหรับรอบ Vip เก้าเก้าหนึ่ง อ่าผ่านไปจ้ะสองตัวล่าง Vip สี่เก้าโอ้โหควันเอ้ยควันมาสี่เก้าเข้ากันไปตรงๆจากตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นสี่วิ่งรูดสี่มา สำหรับสูตรสามตัวของเราผ่านไปเนาะเมื่อนี้บ่เสียเนาะจ้ะ อ่ารอบรอบพิเศษเก้าสี่ห้าแอจ เอจอยจับให้สามสี่ห้าซะเนาะอันนี้สามโอ้โหถ้าเป็นเก่าก็ถือว่าโดนๆกันไปเนาะจ้ะ อ่าโอเคตามนี้จ้ะสำหรับฮานอยของเฮานี่ถือว่าปังเนาะเลขเด่นเนาะจ้ะเลขเด่นนี่คือมาได้แบบแทบทุกวันทุกน้อยเลยเนาะแต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะเมื่อนี้สี่ห้าสี่หกศูนย์เจ็ด อือหือ โอเคจ้ะสำหรับวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สายหุ้นบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้น ดาวโจนส์รอบปกติเวลาตีสามจ้ะแนวทาง หุ้นห้างเซ็งจ้ะฮานอยก็เจอกันทุกวันเนาะจ้ะแนวทาง ลาวพัฒนากะมีให้เส้นเดียวกันจ้ะลาวพัฒนานี่คือจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์ รัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวานฟังเด้อค่ะเด้อสมกับการรอคอยเราจะมาได้แบบ ตรงๆเต็มๆกันเลยทีเดียวเข้าตัวใดแบบใดสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ ส่วนผลสรุปก็คือ รอสรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้เด่นศูนย์กับสองวิ่งลูดซ้ายวิ่งซ้ายลูดถ้ามักถ้าชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามตามด้วยศูนย์ สี่ เด่นสองวิ่งลูดสอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หกอ่าสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยคำนวณติดเบิ้ลแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดจ้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดสำหรับสายเบิ้ลขอเอาแค่เจ็ดเจ็ดวันนี้พอจ้า สำหรับ ตัวกันสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามตัวบนจ้าสองศูนย์สาม หก สองสี่ สี่สามเจ็ด สองสี่ศูนย์จ้า สำหรับตัวเน้นจากสามตัวขอเน้นไปที่ สองศูนย์สี่ กับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สองศูนย์สาม สำหรับตัวกันสามขอเน้นไปที่สามหกกับสามเจ็ดละกันจ้า มือนี้ติดเบิ้ลเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดแอดจอยว่างหายแค่เจ็ดเจ็ดขอเน้นไปเจ็ดเจ็ดด้วยละกันจ้า สองขอเน้นไปที่ สองสี่กับสองห้า ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบโคอ่าจังคอยตามนะจ้ามื้อนี้คอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งละกันเนาะจ้าคอยมาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดเราจะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า